ข้าวธรรมดาสองจาน ลูกลูกไปเลยอย่าเพิ่งกะเพราหมูกรอบอะไรนะเมื่อกี้พนักงานฟอร์ดก็มาซื้ออยู่นะ
เอาเหรอครับ
ฟอร์ดตรงเนี้ย
อ๋อเขามีฟอร์ดด้วยเหรอแถวนี้
อยู่ข้างๆ
อ๋อ
ไปซื้อดิเมื่อกี้เขามาซื้อข้าวขาหมูข้าวหมูแดงอยู่เหมือนกัน
เออ อ๋อ
นี่จะเป็นบุ๊กนะคะเวลาเข้าสู่
ใช่ค่ะฟรีค่าแรงให้5 ครั้งนะคะ มาพี่ อยู่ด้วยกันค่ะโอเค
ยกนิ้วโป้งโอเคครับ หนึ่งสองสาม
Baby, you give me ice and fire.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ด Channel one ค่ะ วันนี้นะคะโอก็ได้มีโอกาสมาส่งรถนอกสถานที่อีกแล้วค่ะ มาถึงตัวเมืองเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าก็สั่งจองออนไลน์อีกเช่นเดิมเลยค่ะ สั่งจองมาในรุ่น Ranger XLT 4 ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 92,000 บาทค่ะสำหรับเกียร์ manual นะคะ หรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาขายอยู่ที่ 857,000 บาทนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ แต่งได้แบบดุดันมากเลยนะคะ เดี๋ยวโอจะพาชมนะคะว่าคันนี้โอตกแต่งอะไรบ้าง เชื่อว่าทุกคนอยากดูแล้วนะคะ ตามโอมาดูในคลิปเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เราก็ได้ทำการแปลงรถคันนี้นะคะ เป็นชุด hamer ทั้งคันเลยก็ว่าได้นะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ในส่วนของ hamer ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เลยเหล็กแท้ๆเลยนะคะ โอจัดให้เลยนะคะ เป็นเหล็กแท้ของ hamer เลยมาพร้อมกับห่วงโอเมก้านะคะสองห่วงด้านหน้านะคะ สีแดง ในส่วนของตัว hamer เหล็กคันนี้นะคะ จะมีแคร้งนะคะกันกระแทกมาให้ด้วยนะคะ ในตัวจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่จะเป็นเหล็กแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขา จะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งรับกันมากๆนะคะดำตัดแดงเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกและไฟ standby ตรงนี้นะคะ อันนี้ไฟตัดหมอกรุ่นนี้จะมีมาอยู่แล้วนะคะ ในตัวก็คือเอาจากของเดิมนะคะ มาใส่ในหน้า hamer เลยนะคะ ในจุดอื่นนะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นไฟหน้าค่ะ ตัวนี้โอก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เป็นไฟหน้ามัสแตงเนาะตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ แล้วก็ครีบฉลามครีบมัสแตงนั่นเองค่ะ3ครีบแล้วก็ตัววงแหวนแล้วก็โปรเจคเตอร์จะเป็นของตัวเดิมอยู่แล้วนะคะ ในนี้โอจัดทำเป็นตาแดงด้วยนะคะ ซึ่งลูกค้าอยากได้เป็นดำตัดแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็แถมข้อไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ในชุดเลย แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ อันนี้โอก็เปลี่ยนให้เพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงเดียวกับแรปเตอร์นั่นเองค่ะ เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนฟอนต์นะคะ เปลี่ยนสีตรงนี้ค่ะ เป็นดำตัดขอบแดงนั่นเองนะคะ ก็จะดูเป็นสีดำตัดแดงซึ่งลงตัวกันมาก ๆเลยนะคะ ตาม request ที่ลูกค้าอยากได้เลยว่าเป็นสีดำตัดแดงนั่นเอง ในส่วนของไฟ LED นะคะ 3 ช่องตรงนี้โอก็จัดให้เป็นไฟเต็ม 3 ช่องเลยนะคะ ตัวนี้เลยสวยงามมากๆนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะสกู๊ป ในส่วนของสกู๊ปนี้นะคะโอก็จัดให้เลยค่ะ เป็นสกู๊ปทรงแรดทรงฟิตนั่นเองนะคะ เป็นรูปแรดแรดก็ต้องแดงด้วยค่ะ เราเน้นแดงแล้วก็ดำนะคะ แล้วก็ด้านข้างโอก็ใส่เป็นสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ เพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะก็จะดูสวยดูดุแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาดูด้านข้างต่อเลยดีกว่าค่ะ ไม่ต้องรอช้าแล้วค่ะ ตามมาเลย ด้านข้างค่ะ นี่เลยแม็กและยางสีแดงอีกแล้วค่ะคลิปแดงนั่นเองนะคะ ตัวนี้เราก็จัดให้เลยค่ะ เป็นแม็กสีดำแล้วก็มีคลิปสีแดงมาด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางค่ะ อันนี้เราก็เลือกเป็นของมอนเตอร์ให้ลูกค้าไปนะคะ เป็น AT2 ค่ะ เป็นยาง all terrain นะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 ค่ะ ลูกค้าอยากได้ขอบ 18 โอก็เลยจัดให้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นขอบ 18 เปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ซุ้มล้อ พลาดไม่ได้ ซุ้มล้อโอก็จัดให้ไปด้วยนะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนั่นเอง เป็นสีดำด้านค่ะ ตัวนี้ก็จะเข้ากันกับตัวกันชนด้านหน้านะคะ ให้มันรับกันกับตัวล้อ ซึ่งดูแบบดุๆมากเลยค่ะ ในส่วนของชุดครอบค่ะ รุ่นนี้จะมาเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีชุดครอบที่โอครอบเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบแก้มค่ะ ตัวนี้เลย แล้วก็เป็นเบ้ารองมือนะคะ แล้วก็ตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ที่โอครอบเพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของกันศาสตร์ค่ะอันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ โอก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้เลย แล้วก็ด้านบนค่ะราวหลังคาอันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้นะคะ ฟรีนะคะ ชุดแต่งนะคะที่โอรีวิวราวหลังคาของโอจะไม่มีการเจาะหลังคานะคะ เราจะใช้การยึดกาว3M แล้วก็ยึดซิลิโคนให้อย่างแน่นหนาเลยทีเดียวนะคะ ด้านข้างของโอยังไม่หมดนะคะ ยังมีของแต่งที่ ฟรีให้อีกนะคะนี่เลยกราบข้างประตูค่ะอันนี้โอก็จัดให้เลยนะคะเป็นชิ้นใหญ่ๆ2ชิ้นเลยนะคะอันนี้เราก็มาครอบให้นะคะแล้วก็ติดกาว 3N ด้วยซิลิโคนอย่างที่แจ้งนะคะว่าอย่างแน่นหนาเลยเราไม่ได้เจาะกับ body รถนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบหรืออยากถอดออกก็ถอดออกได้เลยนะคะอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะคะแล้วก็ใส่ขีดแดงมาให้ด้วยนะคะพร้อมหมุดนะคะตัวนี้ก็จะดูเท่เลยค่ะพอเข้ากันกับชุดที่โอแต่งให้นะคะใส่กับข้างเข้าไปโอ้ดูดุมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะแล้วก็นี่ เป็นไงคะตัวนี้ที่โอแจ้งนะคะ hamer นะคะจัดให้เลยค่ะบันไดข้าง hamer นะคะตัวนี้เลยตัวนี้จะเป็นเหล็กแท้เลยนะคะนี่แข็งแรงมากๆนะคะก็จะมีโลโก้ของ hamer เขาอยู่ตรงนี้นะคะเป็นเหล็กรองรับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลยค่ะตัวนี้สำหรับใครที่ชอบนะคะรถสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะคะต้องดูคันนี้เลยค่ะนี่ก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ที่ลูกค้าเลือกออกแบบเองเลยนะคะเลือก Raptor เป็นฟอนต์แบบนี้สีแดงตัดกับสีดำซึ่งเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยค่ะตัวนี้โอก็เลยจัดให้เลยนะคะสติกเกอร์แล้วก็ถัดมาค่ะด้านบน ราว
อีหยังวะ
หลังคาไป roll bar เหล็กนั่นเองค่ะตัวนี้นะคะ roll bar เหล็กของโอก็จัดของ hamer อีกแล้วค่ะนี่เลยที่โอแจ้งนะคะว่า hamer รอบคันค่ะตรงนี้เลยเป็น hamer ทรงแขนยาวนะคะมาถึงด้านหลังเลยแล้วก็ด้านบนก็จะมีไฟเบรกให้ด้วยนะคะตัวนี้จะดีมากๆเลยมีไฟเบรกดวงที่3ลูกค้าขับรถต่ำรถสูงสามารถมองเห็นไฟเบรกของโอได้อย่างชัดเจนเลยนะคะด้านหลังกันบ้างค่ะโหคันนี้จัดเต็มมากๆค่ะชุดแต่งยังไม่หมดเลยนะคะเห็นรกๆแบบนี้นะคะของเดิมทั้งนั้นเลยนะคะโอส่งคืนให้กับลูกค้าไปนะคะตัวนี้เลยนะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะกันชนท้าย hamer อีกแล้วค่ะ กันชนท้ายสวยๆเหล็กหนาๆใช้งานจริงได้เลยนะคะมาพร้อมกับห่วงแดงนะคะ2ห่วงเลยแล้วก็มีไฟ2ป้ายด้วยนะคะในส่วนของเซ็นเซอร์ค่ะก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะเซ็นเซอร์รุ่นนี้ XLT จะมีเซ็นเซอร์มานะคะโอก็ไม่ได้ถอดออกนะคะก็ใส่ เข้าไปให้คันนี้นะคะแล้วก็มีไฟถอยอยู่แล้วนะคะตัวนี้เลยนะคะและในส่วนของชุดครอบด้านท้ายนะคะเป็นชุดครอบไฟท้ายด้านหลังโอก็ครอบให้เป็นสีดำด้านค่ะรวมถึงนี่เลย ครอบฝาท้ายนะคะตัวโลโก้ฟอร์ดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะแล้วก็ มีตัดแดงด้วยเช่นเดียวกันนะคะทุกส่วนค่ะด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายตัดแดงทุกจุดเลยนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งที่โออยากจะนำเสนอ โอ้ย ปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บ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 เป็นไงคะขนาดว่ามือโอ ยุ่งยุ่งอยู่นะคะ ยกของอยู่ฝาท้ายของโอก็ slow ลงอย่างนี้เลยค่ะโหซึ่งเจ๋งมากๆเลยนะคะอันนี้คือใช้งานจริงเลยนะคะ นี่คือรีวิวแบบ real time ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ว่าใช้งานจริงแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่ามือเรายังแบบยุ่งอยู่กับของฝาท้ายของเรา slow ได้เองเลยนะคะ ปาบปาบ สำหรับด้านนอกนะคะ รีวิวให้ครบแบบจัดเต็มแล้วนะคะ มาดูด้านในกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ทาดา ในส่วนของด้านในนะคะ แน่นอนค่ะรุ่นนี้ XLT นะคะ มาพร้อมกับเซ็ตเบาะหนังอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังดำนะคะ ซึ่งเดินด้ายสีเทามาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ก็สวยเรียบหรูดูแพงมากๆนะคะ แต่โอเปลี่ยนให้ก็คือนี่เลยค่ะจอ Android ค่ะ เป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะคะ สามารถเล่นหนัง YouTube ฟังเพลง แล้วก็เป็นกล้องถอยจอดนะคะ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถให้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ แค่แชร์ Wi-Fi หรือ Hotspot นะคะ ก็สามารถเปิด เล่นได้เหมือนมือถือเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับคันสีดำนะคะ XLT สีดำดุดุแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าดูรีวิวจบแล้วนะคะ ชอบนะคะ สไตล์สีดำตัดแดงหรือว่าเป็นหน้า hamer นะคะสามารถทักหาโอได้เลยนะคะ ชุดแต่งทุกชุดนะคะ ในนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สามารถแจ้งได้ว่าอยากได้อันนี้ไม่อยากได้อันนี้ลูกค้าแจ้งโอได้เลยนะคะ โอจะตัดให้ตามโปรที่ลูกค้าอยากได้เลยนะคะ ชุดแต่งที่โอรีวิว ถ้าลูกค้าชอบแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ โอจะทิ้งช่องทาง LINE นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ให้ชมเรื่อยๆนะคะ โอยังรอที่จะเดินทางไปส่งมอบรถลูกค้าถึงหน้าบ้านทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้รีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะไปส่งมอบลูกค้าเลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เก่าแล้ว
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวโป้งอีกรูปหนึ่งครับ ยกนิ้วโป้งโอเคครับ หนึ่งสองสาม